หนึ่งงอกงามด้วยศรัทธา ข้าของคน ตามพ้นยิ่งใหญ่ แสนไพศาล ต้องงอกงามด้วยศีล สมาทาน ได้ ประมาณเปรียบธรรม จริยา ตามงอกงามด้วยสุตะ คือสดับ ตรีตราบเนื้อรับฟัง ไม่กังขา สีงอกงามด้วยจาคะ กรุณา เอื้อเฟื้อเมตตาและอาทร งอกงามดำรงด้วยปัญญา นำพา ชีวิต สโมสร รวมความหมายในยะ อธิกรณ์ดุจปัญญา ถาวรสมชื่อนาม ราชพฤกษ์ไม้ต้น อายมงคลชื่อ เรื่องลือคุณลักษณ์เอ่ยศักดิ์สยาม แม้นจำนงปรารถนา เอ่ยพยายาม จะ มีความรุ่งเรืองประเทืองไกล
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กับการแสดงทุกชุดเลยนะครับ ในวันนี้มีทั้งหมด โอ้โห เป็นประมาณ สิบเอ็ด การแสดง สิบห้า สิบหก การแสดงด้วยกันนะครับ และในโอกาสนี้ก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับ นักแสดงทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ And now I would like to invite all the performers on the stage again to take a picture all together. ไม่ออกถ้าไม่มีเสียงปรบมือครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงนะครับในทุกชุดเลยนะครับ จากทุกๆประเทศนะครับ ซึ่งโอ้โห มีมากมายเลยจากวิทยาลัยศิลปะศึกษานะครับ จากประเทศลาว มีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ จาก Embassy of the Republic of Indonesia มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ Embassy of the Philippines วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับ มหาวิทยาลัยบูรพา คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ แล้วก็อ่ามีไหมขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กับนักแสดงที่ยังอยู่บนเวทีนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะทยอยกลับบ้านพักผ่อนแล้วนะครับ ด้วยความเหนื่อยยากเหนื่อยอ่อนนะครับโอเคแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับจะขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ดรรวิวรรณ วันวิชัยขึ้นถ่ายรูปนะครับ And now I would like to invite all the representative from from every performance to, to be on the stage and take a picture together นะครับ ขอเดินขึ้นมานิดนึงครับ จะได้ถ่ายรูปด้วยกันนะครับ Please step up a little bit to take a picture together นะครับ ขอเรียนเชิญ ท่านอาจารย์นะครับ อาจารย์พันนีบุญประกอบนะครับ แล้วก็ตัวแทน แล้วก็คณบดีอำนาจเย็นสบายนะครับ and all the representative from all performances อาจารย์สุรศักดิ์ยังอยู่ไหมครับ อาจารย์สุรศักดิ์ครับผม อาจารย์ชิดพลเปลี่ยนสิรินะครับ มีอาจารย์ท่านใดอยู่บ้าง เรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ ขอผมอยู่ด้วยสามารถเฮฮาได้นะครับ ขยับตัวได้ มีสื่อมวลชนมานับร้อยเลยนะครับ อาจต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ กว่าจะถ่ายกันหมด แล้วเราก็ยืนกันกว้างมากเลยนะครับ ครับผมขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ ให้กับงานมหกรรมดนตรีและศิลปะการแสดงครั้งที่สองนะครับ Thank you very much for all audience to Music and Performing Arts Festival twenty twelve นะครับ.